Loading.
ต้องขอสวัสดีทุกคนผมวัสดีตอนนี้เกม GTA V Online นะเราจะมาแต่งรถกันเหมือนเดิมในซีรีส์ดองรถเราเช่นเคย วันนี้เราอยู่กับรถที่มีชื่อว่า AlbanyBrigham นะครับ รถ เอส ยู วี เหรอ มาเส้นคานะ มาเส้นตรงนี้แกคิดว่ายกล้อได้ไหม ลองดู เหมือนจะยกได้นะ แต่ก็ไม่ได้ ถ้าไปแตะน่าจะยกได้ ออกตัวค่อนข้างอืดเลย เอ้า ไม่เห็นรถเลี้ยวเหรอ ขวาสิ อือหือ เลี้ยววงกว้างใช้ได้เลย หนืดมากตอนเลี้ยว เบรกก็ไม่ค่อยอยู่ เลี้ยวก็วงกว้าง โอ้โห ซื้อมาทำไมเนี่ยคันนี้
What miracle did you want me to perform?
โอเค มาดูกันว่าคันนี้จะมีของแต่งอะไรบ้างนะ <coughs> คลิปมันก่อนเนี่ยผมพูดเบามากเลย คลิปต้องพูด ดังๆแล้วเพราะว่าคลิป
You have any problems, you bring her back to me.
ก่อนคือแบบ ไม่มีเสียงกูเลย นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ แค่นี้แล้วกัน บัมเปอร์นะ ดูสิ น้อยใช้ได้เลย มีแค่เปลี่ยนสีกับถอดป้ายทะเบียนเหรอ สต็อกกับโคมมีอ๋อ ผมไม่เป็นของนี้ เอาเป็นสีรองแล้วกัน
You got great taste.
ทำไมข้างหลังมันมีดูมาดูนี่มากกว่าวะ อ๋อ มี นี่แล้วกัน Engine โอ้ย รู้สึกไม่ค่อยสบายนะช่วงนี้ อันนี้แล้วกันนะ
You got a whole lot more horses under there now.
กระจังหน้า โอ้ โอ้ อันนี้แล้วกัน ก็มีสีโครมนะ เพราะว่าตัวบัมเปอร์เราเป็นสีสองก็ได้ นี่คืออะไรอ่ะ แค่นี้ก็พอ อืม ไหนๆก็ไหนๆให้มันดูมีอะไรสักหน่อยนะ นี่คืออ๋อข้างหลังอ๋อรถโคศพจริงด้วยแต่พออย่างนี้มันก็นั่งได้น้อยลงใช่ปะ มั้ง ดูว่านั่งพิงโลงอ่ะ หรือถ้าอย่างนี้เหรอ เออว่ารถโรงพยาบาลไงขนผู้ป่วย รถโคศพมันเราจะเราจะมีแล้วเนาะเอาไปทิ้งด้วยอันนี้แล้วกัน ลายมันต้องมีลายโรงพยาบาลแล้วไป ไม่มีลายโรงพยาบาลนะ ฉันก็ตีมขาวแดงนะให้มันดูเป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลขาวแดงก็ต้องวันนี้แหละ กระจก ชอบอันนี้มากกว่า สี สีออกก็เป็นสีขาวเป็นคลาสสิกแล้วกันไม่ได้ สีนี้ก็ได้นะจริงๆอ่ะ แต่ดูสีขาวอะ สีขาวก็สวยดี ช่างใจจังเลย ลองสีขาวก่อนแล้วกัน แล้วสีที่สองค่อยเป็นสี แซลมอนพิงค์ เนี่ย ไม่ไหวอ่ะ มันก็ได้นะจริงๆอ่ะ นี่แหละไม่เข้าแต่กูจะเอาวะทำไมวะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แค่นี้เลยก็สวยอ่ะ เปลี่ยนใจได้ไหมเปลี่ยนใจดีกว่าเนาะถ้าเสียตังค์ไปแล้วอ่ะทำไม ถ้าสีแบบเป็นแซลมอนพิงค์ เฮ้ยสวยกว่าตั้งเยอะ เปลี่ยนอีกแล้ว เสียตังค์เลยเสียตังค์อีก สีข้างใน แค่เป็นสีครีม โอ้ดูสะอาดขึ้น สว่าง หลังคา โอ้ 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 จัดไปดิ นี่คืออะไร ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไม่ชอบอ่ะนี่แล้วกัน โหลดไหม โหลดเลย
Now don't go ruining my work playing backseat Twister.
นี่คือรถใส่
Now you've got some juice.
ล้อ
A few minutes later.
นี่นี่อะไรล้อจานนี้
If that car was a woman, I'd kiss her.
สี นี่เหรอ จริงสีก็สวยนะสีนี้ดีกว่าไหมเปลี่ยนสีกันโอ้กล้องใจโลเลวอ่ะ แล้วเปื่อยจริงๆเลยกล้องเวลาแกใจโลเล เนี่ยมีความคิดหนึ่งละอยากเห็นลายเป็นสีขาวอะกล้อง
Man, you mean business.
อ่ะก่อนไปดูลายเป็นสีขาวไปเป็นไง ไหมบอกแล้วไม่สวย ดีดีดีละ ฝนตกอีก เลี้ยวลำบาก เปิดวอลได้ไหม เปิดไม่ได้เหรอ เราเปลี่ยนไฟเป็นซีรอนยังไง ไฟก็เปลี่ยนได้เนี่ยแปลว่าลืมเปลี่ยนใช่ปะว่าละ เนี่ยเรานอนน้อยเป็นอย่างนี้แหละ ไม่ถึงนอนทั้งวันเลยเป็นอย่างนี้ สมองไปหมดแล้ว นี่รถพยาบาลน่ารักจิต ทำไมมันเปิดหวอไม่ได้อ่ะ เสียใจอ่ะ ทำไงอ่ะ Q เหรอ ไม่ใช่ X เหรอ Control เหรอ Z เหรอ ไม่ใช่ A เหรอ ไม่ใช่ Caps Lock เหรอ ไม่ใช่ Tab ไม่ใช่ Shift เหรอ ไม่ใช่ กดอะไรอ่ะ C B ไม่ใช่ G ไม่ใช่ H ค้างเหรอ ไม่ใช่ E ค้าง ไม่ใช่ เซ็ง เราทดสอบเลี้ยวที่ไหนดีอะ ไปหาห้องตึกจอดรถแล้วกัน โอ้นี่ไง ไม่ไกลไม่ไกล ตรงนี้ก็มีนี่หว่าลืมไป ทดสอบการเลี้ยวนะครับ เลี้ยวปุ๊บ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 เลี้ยวมุมกว้างเหมือนเดิมไม่ได้เรื่องในการเลี้ยวปุ๊บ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 เบรกก็ไม่ได้เรื่องเลย เราลองเบรกหลังดูสิ ออกตัวก็ไม่ได้เรื่องเบรกก็ไม่ได้เรื่องรถคันนี้ไม่ได้เรื่องเลยนะครับมีแค่ความ รถโรงพยาบาลอะให้เราใช้แต่หวอก็เปิดไม่ได้นะก็จะได้เลยถ้าแบบไฟข้างบนเปิดได้ถ้าเกิดเป็นรถตำรวจมันก็จะดีใช่ปะ แต่นี่คือ E แค่แต่ แต่ก็มีโทนเดียวแย่ว่ะยกล้อ อย่างน้อยก็ยกได้แต่ก็ติดข้างหลังเลี้ยวได้ไม่สูงมาก นั่งได้สี่คนนะ อืม ไม่มีอะไรแล้วคันนี้ ปิดคลิปตรงนี้เลยก็ได้นี่หว่า ใช่ ก็สรุปสำหรับคันนี้นะ ไม่มีอะไรดีเลย รูปร่างก็ไม่สวย ไฟฉุกเฉินก็เปิดไม่ได้ ให้กูแต่งมาทำไมได้เปิดไม่ได้ เศร้าใจว่ะ เลี้ยวก็ไม่ดี เลี้ยวมุมกว้างมาก อืดมาก ออกตัวก็อืด top speed ก็ยังไม่ลองแต่คงไม่ดีเลยแหละ ยกล้อก็พอยกได้เพราะเป็น muscle เฉยๆอะอะไรอีกเดี๋ยวที่จะด่า เบรกก็ไม่ดี ไม่มีอะไรดีเลยคันนี้ซื้อไหมแนะนำว่าอย่าซื้อนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้อยากได้ข้างหลังเป็นรถโรงพยาบาลอ่ะ ก็อย่าซื้อนะครับ แนะนำว่าอย่าซื้อเลยดีกว่าถ้าคุณไม่อยากได้ข้างหลังเป็นรถโรงพยาบาลหรือเป็นโลงศพอะไรเงี้ย จริงๆรถที่เป็นโลงศพก็มีอีกคันหนึ่งนะ แต่จะมาช่วงฮาโลวีนมันก็คงไม่มีอะไรแล้วคันนี้ ก็คงต้องขอฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยที่ไปไปเลยบ๊ายบายนะนะ บ๊ายบาย